เอาละนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิงห่าวของเรานั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เรามาถึงตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามกันแล้วนะครับทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอิสานนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ทางช่องทาง True Money Wallet ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งไว้ให้นะครับ หรือว่าใครนะครับไม่มีเงินจะสนับสนุนนะครับก็สามารถสนับสนุนผมด้วย การไม่กดข้ามโฆษณานะครับผมจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ หยุดนะแน่จริงก็อย่าหนีสิวะ เจ้าหนูเจ้าหนีไปไหนไม่ได้หรอก ยอมตายแต่โดยดีซะเถอะ เจ้าหนูหยุด หยุด ฮึฮึ เจ้าหนู ไม่หนีแล้วหรอ เจ้ายอมตายแต่โดยดีซะเถอะ ท่านอาจารย์ เราทำยังไงกันดีบอกข้าที ฮิฮิ ง่ายๆแค่โจมตีลงไปที่พื้นก็พอ เจ้าหนูนั่นมันทำอะไรนะมันบ้าไปแล้วเหรอ ข้าก็ไม่รู้ ไม่ต้องไปสนใจหรอกฆ่ามันให้ได้ก็พอ เสียงอะไรนะ พยัคฆ์ปีศาจทมิฬ กลุ่มชียุนใช่ไหม พวกเจ้า เล่นกับเจ้าตัวนี้ไปก่อนละกัน เจ้าหนูนั่นตั้งใจเรียกพยัคฆ์ปีศาจทมิฬออกมา แล้วเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสละนะ พี่ใหญ่เราควรไล่มันต่อหรือเปล่า ไล่กับผีสิฟะหนีแล้ว เจ้าหนู เจอกันครั้งหน้าเจ้าได้แลกเป็นพันชิ้นล้านชิ้นหน้า ท่านอาจารย์ นี่เรามาถึงเขตอันตรายสีแดงแล้วนะ ทำไมท่านถึงไม่เตือนข้าเลยล่ะ เจ้าเด็กขี้ขลาด แค่นี้สำหรับข้ายังเรียกว่าเขตอันตรายไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เสียงอะไรเนาะ ฮิฮิ มีวิญญาณขอบเขตเทวะขั้นสูงอยู่ ขอบเขตเทวะขั้นสูง ท่านอาจารย์ท่านช่วยข้ารวบรวมแก่นแท้ได้ไหม ไปขอพระเจ้าไป ข้าจะนอน ท่านอาจารย์ ท่านจะไม่ช่วยข้าจริงๆหรอ น่ารำคาญ เพียงแค่เสียงคำรามก็ทำให้เจ้าวิญญาณนี่สงบลงได้ ท่านอาจารย์ช่างน่าทึ่งจริงๆ ฮึ ไม่ต้องมาประจบข้า เจ้าหนูแก่นแท้นี้เป็นของเจ้าแล้ว ฮิฮิ นับว่าไม่เสียหายที่แลกอู่จริงสิบชิ้นกับแก่นแท้ ท่านอาจารย์ท่านเป็นอะไรไป ไม่เป็นไร แค่การโจมตีเมื่อกี้ มันทำให้พลังวิญญาณข้าลดลง ขอแค่ได้พักสักหน่อยก็พอแล้ว เอ๊ะพลังวิญญาณลดลงทุกครั้งที่โจมตี มันฟื้นฟูไม่ได้หรอ หากเจ้ายังมีชีวิตอยู่มันก็จะฟื้นฟูกลับมาได้ แต่สำหรับข้า ช่างมันเถอะไม่ต้องห่วงข้ายังไม่ตายตอนนี้หรอก ข้าจะต้องไม่พยายามไปยืมมือท่านอาจารย์และต้องหาวิธีช่วยนางให้ได้ ท่านอาจารย์ รูปเหล่านี้หมายถึงอะไรกัน เจ้าเด็กโง่บางสิ่งบางอย่าง ด้วยฐานการบ่มเพาะในตอนนี้เจ้าก็ยังไม่อาจเข้าใจมันได้หรอก นอกจากนี้ การที่เจ้าไม่รู้จะดีกับตัวเจ้าเสียกว่า ฮึ หากไม่ต้องการพูดก็ไม่ต้องพูดสิ ข้าไม่ชอบให้คนมาดูถูกการบ่มเพาะของข้านะ แล้วแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมแอดถึงหายไปนานจังนะครับ เนื่องจากผมไม่มีมังงะที่จะอ่านนะครับ หากใครท่านไหนนะครับ อยากให้ผมอ่านมังงะเรื่องไหนให้ฟังหรือว่าให้ดูนะครับ ก็สามารถเขียนใต้คอมเมนต์แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดนะครับจะเข้าไปอ่านแล้วก็ เข้ามาอัดคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ